เปิดโพสต์ภรรยาดีเจโกใจสลายสูญเสียพ่อของลูกไหนบอกจะแก่ไปด้วยกัน เป็นข่าวช็อกสะเทือนใจเพื่อนร่วมรายการ และคนไทยหลายคนกับการจากไปตลอดกาลของดีเจมากความสามารถ คลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ ดีเจโกตรินเรืองกิจ รัตนกุลหลังพลัดตกจากที่สูงในโรงแรมย่านสุขุมวิทตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดแนนภรรยาสุดที่รักของดีเจโกต่างช็อกและเสียใจไม่น้อยที่สูญเสียสามีไปกระทันหัน พร้อมเผยข้อความในใจว่า ไหนบอกจะแก่ไปด้วยกันไงล่ะ รักนะเขารู้ว่าเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมากขนาดไหน และเขาก็รู้ว่าเธอรักเขาและเรนมากขนาดไหน เขาจะดูแลเรนเรนให้ดีที่สุดจะเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้ได้จะเข้มแข็งอย่างสุดหัวใจเท่าที่ผอยอคนนี้จะทำได้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะหลับให้สบายพักเยอะๆไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะไอตูดไปเป็นเทวดาอยู่บนดาวคอยปกป้องเรนเรนก็พอขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุขแม้ย้อนกลับไปได้สุดท้ายฉันก็อยากใช้ชีวิตคู่กับเธออยู่ดีขอบคุณที่ทำให้เขามีเรนมีโคลนนิ่งเธอทำให้เขาไม่เหงาเอ้บันเทิงตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะอวยพรเขาด้วยนะคำนี้เธอพูดบ่อยๆวันนี้ขอยืมหน่อยนะรักเธอนะที่รัก ทีมงานที่นี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ